มาอีกแล้วโรงทานมาอีกแล้วพี่น้องโรงทานมาอีกแล้ว <laughs> สวัสดีครับโรงทานจากไหนครับนี่นะ จากไหนครับผม
ค่ะท่าสวรรค์ค่ะ
มาจากบ้านท่าสวรรค์ค่ะ
โปรโมทภูวิลล่าด้วย
โอ้ท่าสวรรค์ท่าสวรรค์นาดวงเนี่ย
จ้า ท่าสวรรค์ดวง
เอ อได้อย่างมาครับนี่นะ
ในมีกะทิ
มีกะทิ อื
เบิดวละน้อยพอวะแล้ว
ม ที่หันได้กินน้ำเพิ่นบ่เนี่ยสิเบิดแล้วสิเบิดแล้วหมอบักใหญ่เรียซ้ำเนี่ยโอ้มาขายดิบขายดีแฮะวะเฮ้ย
ไม่ได้เด้อมา
รวยคักรวยแน่ว่าได้ค่าดับค่าดี
ขายดิบขายดีเนาะเฮ็ดจังซี่ขายซุมื้อเพียงเหรอบ่แม่นเงินสิล้นสำอางซุมื้อติ <laughs> ถ้าแม่นเฮ็ดขายเนาะ <laughs> พี่น้อง
ไม่เป็นไร
พี่น้องจากท่าสวรรค์ท่าสวรรค์กับหยังเกาะภูวิลละ
ภูวิลล่าอะไรโปรโมทหน่อย
สุมาลี
ภูวิลล่าเชียงคาน
ภูวิลล่าเชียงคานครับผมโอ้เป็นเป็นหม้องพักติครับผม
เป็นเป็นบ้านพักเหมาหลังค่ะ
บ้านพักเหมาหลังนะครับ
ภูวิลล่า
สระว่ายน้ำพร้อมติ
บ้านสะอาดสวยน่าอยู่
อืม สงสัยต้องสงสัยต้องไปพักเด้อพี่น้องเด้อภูวิลล่าเชียงคานเด้อ
ไปเชียงคานนะ
เออไปนอนเชียงคานไปแว่เพิ่นเด้อ
เชียงคานไปเลย
<laughs> จากท่าสวรรค์และเชียงภูวิลล่าเชียงคานพี่น้อง มื้อนี้เอามีกะทิมาทำบุญเนื่องในโอกาสยังคำนี้นะ
จ้า
แยกแยกทำบุญ
เออทำโกโก้ให้คนโง่ทำซื่อๆอีกแล้วค่อยนะ <laughs> วันน้าทำเลยยักทำซื่อๆเนาะยักทำซื่อๆ
บ้านหลังไงอันสงสารที่อันบางคนก็มาอยู่โดนเนาะ
<laughs> เออมานอนบ้านหลังใหญ่มานอนโรงพยาบาลเนี่ยติ
จ้า
บ้านหลังใหญ่แล้วบ่ได้กินแนวกินแซ่บเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดมีกะทิมาสู่กิน
กินแต่อาหารทุ่งได้ก็สงสาร
<laughs> อย่าใส่หลายเด้อบักพริกนะพอสิเจ็บกระเพาะนี้ได้ไปหาหมออีกดิ <laughs> มันสิเฮ็ดมันสิเฮ็ด <laughs> โอ้สิเบิดแล้วพี่น้องสิเบิดแล้วจะหมดหม้อแล้วนะครับโรงทานมาซุมื้อพี่น้อง เออ มื้อนี้คนบ่ลงมาหลายปานใดเที่ยหลังมื้อนี้โอ้ยคนยุ่มยำยุ่มยำ มื้อนี้พอดีแจกนี่นะพอดีเบิด
เปิดแล้วพ่อขนมาไล่ไปยกนึงแล้ว
โอ้มามายกนึงแล้วติ
จ้าจ้ามาไปเยอะแล้วนี่อันนี้น้อยลงแล้วเนี่ย
โอ้ยุ่มยำอยู่
อันนี้น้อยลงพอไปหมดแล้ว
เออยุ่มยำยุ่มยำไปยกนึงแล้ว
นุ่มยำไปหมดแล้
อืมอันนี้มันบางลงติ
ว จ้าอันนี้มันบางลงค่ะ
บางลงเพราะว่ากะสิเบิดแล้วเนาะ
จ้า
โอ้หันได้
หม้อบักไงเต็มหม้อปัจจุหม้อเนาะ
แนวเต็มหม้อเบิดซุหม้อ ไอ้ผู้ผู้สุดท้ายสิได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ฮอดบ่ฮอดเนาะตะลิโตนผู้สุดท้ายได้ฮอดบ่ฮอดเนาะ <laughs>
ขายได้ปะเนาะ
สาธุนะครับสาธุกับพี่น้องทางท่าสวรรค์สาธุกับภูวิลล่าเชียงคานนะครับ ให้คนเต็มบ้านซุมื้อเด้อครับเด้อ <laughs> ไปพักเชียงคานเด้อพี่น้องเด้อไปพักภูวิลล่าเด้อ ไล่มาคือน้ำโค้งนี่เนาะ <laughs> คนพักนะติ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs>